สวัสดีครับ ย้อนทองใบครับ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ่อพลอยครับ กำลังรอวันรับรองอยู่วันนี้ก็พาน้องๆมาเที่ยวสวน สวนทองใบครับ สวนนามสกุลเอง นะครับก็มาดู ผลผลิตทางการเกษตรครับ นี่ก็อีกแปลงหนึ่งนะครับนี่เป็นแปลงเงาะเงาะอย่างเดียว นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะพาไปที่สวนทุเรียน ตอนนี้มาชมเงาะก่อนครับเงาะนี่ก็เพิ่งชุดแรกครับ
อายุของ
ยังไม่ออกสู่ตลาด นะฮะยังไม่ออกสู่ตลาด ตอนนี้ก็ราคาก็ยังดีอยู่พอดีวันนี้น้องๆมาเที่ยว มาจากต่างจังหวัดนะครับก็
ต้นนี้กี่ปีจ๊ะ สวนนี้กี่ปี
นี่ ห้าปีกว่า ประมาณห้าปีกว่าครับขนาดนี้ครับ นี่ถือว่ายังไม่ดกจริงนะฮะ เพราะว่าหลายๆต้นมันก็ปีนี้ทำยากครับสำหรับเงาะ เอาแม่บ้านมาหน่อยดิอ๋อแม่บ้านไม่ไม่อยากโชว์มาทางนี้ นี่ครับมีอยู่สามต้นที่ว่ากำลัง พร้อมที่จะตัดแล้วครับ นี่ครับ สามต้น เงาะห้าปีครับต้นประมาณนี้นี่คือดกจริงๆครับอันนี้ดกเต็มที่แล้ว ถ้าดกไปกว่านี้ก็คงจะไม่ไหวแล้วครับ ลูกมันจะเล็ก นี่ลูกสวยครับสิบสามลูกโล ไม่ถึงยี่สิบลูกมั้งเนาะ ไม่เนี่ยครับมีอยู่สาม ก็หลายต้นอยู่นะครับนี่
โอ้หลายต้น มีอีกหนึ่งต้น
นี่เงาะโรงเรียนนะครับอ่านี่เงาะโรงเรียน มันมีทั้งเงาะโรงเรียนแล้วก็ แล้วก็เงาะสีทองนี่ครับ ถ้าเขาดกจริงๆเขาจะเป็นสภาพนี้ครับเงาะ ดกแบบต้นเกือบตายครับแต่ไม่ตาย จะเป็นสภาพนี้ครับมีการโยงการอะไร นะกันกิ่งฉีก แต่ถ้าโดนลมก็น่ากลัวนะครับอย่างนี้นะครับ นี่ก็โยงไว้บ้างแล้วเป็นบางส่วนนี่ครับเงาะโรงเรียนครับ สวยงามครับสะอาด ถูกหลักอนามัยครับไม่มีสารพิษตกค้างแน่นอนนะครับ ตอนนี้คือฉีดยาลายาลามันมันไม่ใช่ยาฆ่ามัน มันก็มียาฆ่าแมลงแต่นานแล้วครับตอนนี้ก็พร้อมบริโภค นะครับสำหรับที่สวนทองใบ นะที่เคยลงเฟซลง อะไรต่างๆที่ได้เห็นกันนะครับ
อ่ะเชิญเขามาเที่ยวสิ
ใครอ่ะ
เชิญเขามาเที่ยวสวน
ท่านที่อยากจะมาสัมผัส
อ่ะน้องตุ๊กอย่าลืมนะ
สวนสดๆนะครับก็มาได้เลยครับตอนนี้ผลไม้กำลัง กำลังจะเริ่มออกครับมีหลายรุ่น นี่รุ่นแรกนะครับรุ่นแรก สวยครับ ถ้าดกกว่านี้ก็คงไม่ไหวละบางทีก็มีทิ้งเหมือนกันอย่างนี้นะครับ
อย่าลืมถ่ายที่น้องตุ๊ก
แล้วก็นี่รุ่นหลัง นะครับนี่ก็ถือว่าดกสุดเหมือนกันครับนี่ เออคนกินก็กินไป เออ
อร่อยไหมคะ
หวานเจี๊ยบเลย
หวานมาก
โอ้โหไปเอาสีอย่างนั้นมันต้องกินนี่สีนี่เลย นี่นี่ สีแดงสีแดง
ค่ะ วันนี้ตุ๊กพามาเที่ยวสวนเงาะนะคะ
นี่ทีนี้รุ่นหลัง ดูได้
เราเดินออกไปข้างนอก
มีหลายรุ่นมามาดู นี่ครับ ด้วยการ บุกของ ของผมนะครับพร้อมครอบครัว นะครับก็ทำกันเต็มที่ครับนี่คือ รุ่นหลังอีกไม่นานนะครับอีกประมาณ
แม่ค้าทักมาแล้ว
ประมาณครึ่งเดือนนะครับก็คงจะได้เก็บเกี่ยว นี่ครับถือว่าดกนี่ครับนี่รุ่นรุ่นหลัง แตกเยอะครับ น้ำมันไม่สม่ำเสมอ มีเสียหายตลอดนะครับมาดูทางด้านที่ว่า นี่ เอาที่ว่าดกที่สุด มันจะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้ยังดูไม่ค่อยสวย แต่ถ้าเป็น ออกสีเมื่อไหร่ท่านี้แล้วโหดูไม่ดูไม่จืดเลยครับนี่ นี่ ตอนนี้ยังรุ่นนี้ก็โหยังเป็นเดือน
เมื่อวานเรามีการตัดขายไปแล้วเท่าไหร่นะคะ
ห้าร้อยกว่ากิโลเป็นเงาะสีทอง
อันนั้นสีทอง เดี๋ยวไปดูเงาะสีทองไป
อ๋ออีกสวนหนึ่งใช่ไหมคะ
เออเดี๋ยวไปดูเงาะสีทองเนาะ
อันนี้เงาะโรงเรียนตรงข้าม
นี่เงาะโรงเรียนนะ นี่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 สีทองนี่ดูนี่กันหน่อย
เออเนี่ยสีทองมันลง
เออเอาตัวผู้มาปลูก
อ๋อ
ก็เป็นตัวผู้นะ
เอาตัวผู้มาปลูกเป็นดันเป็นเงาะสีทองครับนี่
ร้านก็จัดให้แล้วเป็นสีทอง
อ๋อ
นี่คือเงาะสีทอง เนี่ยสีเขาจะผิด ผิดกัน อ่าเงาะสีทองนี่ลูกจะใหญ่ เออลูกใหญ่น้ำหนักดี เออ
เดี๋ยวลองลองหยิบแดงๆให้
มัน
แดงๆเอาถึงนู่นนะทางนู้นนะ
นู่นนู่นนู่น
แต่รสชาติมันจะไม่หวานเจี๊ยบเหมือนโรงเรียน
ทางนู้น จะออกอมเปรี้ยวอมหวาน
นี่นี่นี่
มันจะอมเปรี้ยวอมหวานนี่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 
เออนี่
เอา
นี่ไงอันนี้
นี่
โอ้โห
เงาะสีทองคว้างหัวคนโนเลยนะครับ
นี่
คว้างปลาหัว นี่เอ๊ะข้างกลางนี่ดกเหมือนกันเนาะ
ดกว้าวไป
อืม นี่
โอ้ลูกเบลอเลย
โรงเรียน
โอ้โห